ให้ท่าน สิบห้า นาทีนะครับ หากท่านคงจะพร้อมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญ เอมเมอรัลโค้ชยารอสุวรรณประทีปเจ้าของห้อง ซี อี โอ Conference ในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ หากท่านพร้อมแล้ว ขอกราบเรียนเชิญรับไมค์ทองคำฝังเพชรจาก เอ็ม ซี ได้เลยครับกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอ็ม ซี สุดหล่อของเรานะคะถูก เนาะพี่บุรีนะคะ เป็นผู้ชายที่หล่อมากๆนะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เราได้ตื่นมาอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราได้หายใจอีกหนึ่งวันนะคะ คือวันนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนก็เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ผ่านมาคือประสบการณ์ชีวิตเนาะ ก็ วันพรุ่งนี้ก็คืออนาคตเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้ที่เราได้ตื่นมาแล้วมีลมหายใจวันนี้แหละค่ะ เราจะทำให้ดีที่สุดเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่มีห้องเรียน นะคะ แบบนี้ให้พวกเรามาเรียนกันทุกวันนะคะ การเรียนรู้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าความรู้ที่เรามีมันหมดอายุไปตั้งนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้ใหม่ๆนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้แบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องมีห้องเรียนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่า โลกภายนอกกับ โลกภายในไม่เหมือนกัน นะคะ โลกภายนอกก็คือเป็นโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนะคะ แต่โลกภายในที่เราจะต้องประสบความสำเร็จกับมัน มันต้องใช้ความอดทน อดกลั้น และวินัยนะคะ ทำให้เราถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ทำไมเราถึงพูดถึงวินัยนะคะ ทำไมไม่ไม่ขยันก็รวยเหรอ ไม่ใช่นะคะ วันนี้คุณขยัน คุณมีความท้อนะคะ คุณขยัน คุณมีความเหนื่อย คุณขยัน คุณเจอโลกนะคะ คุณก็ท้อนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณวินัยเนี่ย มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ย คือคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณต้องเปิดห้องทุกวันนะคะ อย่างโค้ชวิเชียรเนาะ ทำไมต้องมีวินัย นะคะ คือการมีวินัยเนี่ย เราทำโดยที่เราไม่ได้หวังอะไร นะคะ แต่สิ่งที่เราได้มานะคะ เกิดจากวินัยที่เรานะคะ สะสมมันมาเนาะ เพราะฉะนั้นขอบคุณห้องเรียนนะคะ ที่ทำให้เรามีห้องเรียนดีๆเนาะ ให้เราตื่นมาแล้วเราก็ได้อยู่ในห้องนะคะ เขาเรียกว่าได้ได้ได้ใช้สมองของตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณห้องเรียนห้องนี้ห้อง ซี อี โอ เป็นห้องแรกที่ยาหลอกกับโค้ชวิเชียรนะคะ เป็นคนสร้างที่เข้ามาอยู่ใน Top Up to List เนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ยาหลอจะไปพูด Top Up to List นะคะ ขอบคุณ upline นะคะ โอ้โห ทุกคนก็มี upline เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีเขาวันนั้นเราก็ไม่ได้มาอยู่ในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ upline คนแรกของยาหลอคือโค้ชวิเชียรนะคะ แล้วก็ upline ของโค้ชวิเชียรก็คือโค้ชกรนะคะ แล้วก็ upline สูงของยาลอ แล้วก็โค้ชวิเชียรก็คือมีโค้ชสุเจินนะคะ โค้ชสุเจิน แล้วก็แม่หมูนะคะ พี่ปราง พี่จัมโบ้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราก็อยู่ในสายเดียวกันทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็เราก็มีนามสกุลเดียวกันนะคะ ก็คือท่านประธานของเรานะคะ นามสกุลของเราคือ Top Up to Lead เนาะ แล้วก็ผู้เปิดบริษัทก็คือท่านประธานของเราที่ทำให้พวกเราได้เจอกันแบบนี้ทุกวันนะก็คือ บอสเคนของเราเนาะ แล้วก็บอสลุงของเรา โอ้โห แค่พูดนี่ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า <laughs> เอ่อทำไมยารอถึงมาอยู่ใน Top Up to Lead เนาะ Top Up to Lead มันดียังไงนะคะ โอเค ยารอเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ ว่า Top Up to Lead มันดียังไง มันสวยงามแบบไหนนะคะ อ่า ความสวยงามของ Top Up to Lead นะคะ ที่ยารอได้มาคือหนึ่งคือมีเวลานะคะ สองไม่เหนื่อยนะคะ สามเราได้แต่งตัวสวยๆ สี่ยารอได้ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ไอ้ตรงนี้ที่ยารอชอบมากในชีวิต ที่หามาทั้งชีวิตไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะคะ ทำเสร็จแล้วมันเสร็จอะเนาะ แต่งานประจำที่ยารอทำคือยารอเป็นแม่ค้าส่งออกนะคะ แล้วก็ยารอเป็นแม่ค้าที่เปิดร้าน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเปิดร้านหนึ่งคือลงทุน สองนั่งเฝ้า สามมีความเสี่ยงเนาะ วันนี้คุณลงทุนไปแล้วถ้าคุณไม่เฝ้าเป็นไงขายขายได้ไหมเนาะ ขายไม่ได้เนาะ แต่ของยารอคือขายดีค่ะ เนาะ วันนี้เรามีร้านเราเป็นไง ขายดีเหนื่อยตาย ขายไม่ดีเหนื่อยใจนะคะ นั่นคือยารอขายดีเนาะ กับ Top Up to Lead นะคะ วันนี้วันนี้เราอยากสำเร็จเราต้องมีวินัยกับตัวเองนะคะ ชวนคนวันละหนึ่งคนเนาะสองคน คุณอยากได้วันละหนึ่งคน คุณต้องชวนวันละสามคนถูกไหมอันนี้คือการมีวินัยให้กับตัวเอง คุณลองทำแบบนี้ทุกวันซ้ำๆนะคะ แล้วคุณจะชินกับมันนะคะ คือวินัยนะคะ วินัยตรงนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเนาะสำเร็จแล้วเสร็จนะคะ ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันไม่เหนื่อยนะเนาะมันไม่เหนื่อยนะ แต่ว่ามันสนุกนะคะ แล้วมันท้าทายกับชีวิตนะคะ มันเหนื่อยแบบมีความสุขนะคะ กับธุรกิจส่วนตัวนะคะ เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกาย ได้เงินมา หมดเวลานะคะ หมดสุขภาพนะคะ หยุดรายได้หยุด อันนี้คือเราเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่า นี่คือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่เราทำเนาะ แล้วเราก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะเราเป็นคนค้าขายเนาะ ค้าขายเนี่ยมาตั้งแต่เด็กนะคะ ที่เรามีรายได้จากการค้าขายเนี่ย ก็ขอบนะคะ เราออกไปข้างนอก ถามว่าเราไปเจออะไร เราไปเจอควันพิษนะคะ น้ำลายบูดบูด น้ำลายเน่าเน่า <laughs> การปฏิเสธของคนอื่นมาให้เรา เราต้องมาอยู่ห้องเรียนไหม ต้องมาอยู่ในโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะมาเพิ่มเติมอยู่ในโรงเรียนนะคะ ให้เราได้ พลังออกไปสู้ใหม่นะคะแต่ต้องทำให้มีวินัยแค่นั้นเองนี่คือที่ยาลอกับโค้ชวิเชียรทำทุกวันนะคะทำไมต้องเปิดห้องเพราะว่าเปิดห้องให้โค้ชวิเชียรเฝ้าห้อง ถ้าคุณจะอยู่ใน Top Up to Rich คุณต้องเฝ้าห้องถ้าวันนี้คุณไม่เฝ้าห้องเรียนคุณจะต้องไปเจออะไรที่คุณยังไม่มีภูมิต้านทาน แล้วคุณก็จะกลับมาร้องไห้ท้อแท้ ว่า Top Up to Rich ทำแล้วมันยากนะคะมันไม่ได้ยากเลยหลายๆคนโทษ Top Up to Rich ทำแล้วไม่ได้ตังค์ทำแล้วมันยากยากสิคะเพราะคุณไม่คิดจะทำมันอ่ะ คุณซื้อแอปมาก็จริงอยู่แต่คุณไม่ลงมือทำมันนะคะคุณไม่พาคนไป นะคะมันก็เลยทำให้คุณว่ายากแต่จริงๆ Top Up to Rich นะเขาไม่ได้ยากเลย Top Up to Rich นะทำง่ายที่สุดของธุรกิจ ในโลกปัจจุบันเนาะในโลกปัจจุบันเนี่ย คุณต้องไปตุนสินค้าคุณต้องไปลงทุนคุณต้องไปขายมันคุณต้องไปทำเหมือนมันนี่แกมมันนี่แกม <laughs> มันนี่อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เนาะแต่ Top Up to Rich เป็นไงคะลงทุนครั้งเดียวทุกวันนี้เราเก็บดอกมาเนี่ยห้าปีแล้วอ่ะ คือออกไปคือกำไรนะออกจากบ้านไปคือกำไรนะเพราะว่าอย่ารอได้ทุนตั้งแต่เดือนแรกแล้วอ่ะ ออกจากบ้านไปคือกำไร เพราะฉะนั้น นี่คุณต้องคิดให้เป็น หรือคุณจะต้องมารักษายอดทุกเดือนนะคะลงทุนทุกเดือนลงเงินทุกวันนะคะแล้วก็ไปนั่งขายเอาหน้าตัวเองไปนั่งขายให้คนอื่นเขารวยเพราะฉะนั้นคิดให้เป็นถ้าคุณรู้หัวใจของ ไอ ที เอส นะคะคุณชอบ คุณชอบขายคุณก็ไปขายสิขายแอป นะคะขายธุรกิจของคุณคุณไม่ต้องไปขายของ มันเหนื่อยเขามีของอยู่แล้วก็พาเขาเข้ามาขายนี่คือความสวยงามมากๆเลยหลายๆคนนะคะอยู่เพราะคุณไม่เคยชวนใครเลยอะจริงไหมไม่เคยชวนใครมาเลยแล้วคุณจะมีรายได้มาจากไหนอะวันนี้คุณจะขายของแล้วไม่มีคนซื้ออะคุณจะขายได้ไงอะจริงไหมเหมือนกัน เนาะอันนี้ไม่ต้องลงทุน แต่ใช้สมองหน่อย นะคะเพราะยาเราก็ทำงานยาเราเข้าใจ Top Up to Rich มากๆเลยยาเราบอกได้เลยว่า คือมันทำแล้วมันสนุก คุยเขาเอาเขาโชคดีเขาไม่เอาไม่เป็นไรมันเป็นการฝึกตัวเองนี่คือการทำงานในแต่ละวันเพราะฉะนั้นยาเราก็มีเป้าหมายทุกวันนะคะไม่มีไม่มีวันหยุดเลย นะคะไม่มีวันหยุดเลยไปให้เจอนะคะวันนี้คุณขุดบ่อคุณยังไม่เจอคุณท้อไปก่อนแล้วแล้วคุณจะเจอบ่อทองได้ไงอ่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องมือที่ทำให้คุณได้เจอบ่อทอง เนาะ อย่าลืมนะคะเครื่องมือที่ทำให้คุณได้เจอบ่อทองทรัพย์สมบัติที่คุณขอมาทั้งชีวิตคืออะไรคะ ขอให้เจอทรัพย์สมบัติจักรพรรดิตักกินไม่หมดใช้ไม่หมดในชาตินี้ถูกไหมเราขอกันแบบนี้และขอให้เรามีสุขภาพดีได้ใช้เงินเหล่านี้ด้วย แต่ คุณไปทำอะไรคะไปเสียเงินเสียทองและเสียใจ สุขภาพหายไหม เนาะเพราะฉะนั้น Top Up to Rich คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งหัวเจาะหนึ่งที่ ไปตรงไหนก็พูดได้หมดเลยโคตรมีความสุขเลยอย่าเราบอกได้เลยเนาะอย่าเราทำ Top Up to Rich อย่าเราทำแบบมีความสุขทำแบบเป็นผู้ให้นะทำกับข้าวไปให้กินด้วยเอาเอาเอาแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเราก็หมดเวลาแล้วใช่ไหมพี่บุรี ยี่สิบ
นาทีครับอาจารย์อีกหนึ่งนาทีครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวหนึ่งนา <laughs> หนึ่งนาทีนี้เป็นหนึ่งนาทีที่ปิดจบแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากประสบความสำเร็จนะคะ คุณอย่าหลายใจนะคะอย่าหลายใจวันนี้คุณหลายใจคุณจับเบือปลาหลายมือคุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่าเราบอกได้เลยว่ามือของคุณมีแค่สิบนิ้ว นะคะคุณโฟกัส แค่ อย่างเดียวคุณถึงจะประสบความสำเร็จท่านประธานก็พูดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอย่ารออยากฝากทุกคนว่าถ้าคุณมีเป้าหมายที่จะเป็น Crown Diamond จงมีวินัยกับตัวเองทำทุกวันทำซ้ำๆทำเหมือนเดิมและคุณจะเป็น Crown Diamond ที่สวยที่สุดในโลกเหมือนกับยาลอนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่มาเรียนรู้กันเนาะมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะเดี๋ยวยาลอก็ขึ้นไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกดแปดกดเก้ากดดอกไม้กดหัวใจรัวๆให้ท่านเอมรอนโค้ชยารอสุวรรณประทีปอีกครั้งโอ้โหวลีเด็ดของท่านครับโอ้แต่งกายดี ทัศนคติดีมีวินัยนี่คือวลีเด็ดของท่านครับโอ้โหสวยแล้วต้องแลกรักลูกอย่ามัวนอนก่อนลูกสุดยอดครับ Top Up to Rich เราเป็นเครื่องมือที่ให้เราไปขุดบ่อเงินบ่อทองนี่คือความสวยงามของ Top Up to Rich โอ้โหท่านให้ข้อคิดที่ดีมากครับครับแต่งกายดีมีวินัยแล้วกฎจรรยาบรรณจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับ